ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกข้าวโพดเมาะ บนดอย ไป เดี๋ยวไปเลย ไปปลูกข้าวโพด ปุ้น ป่าแก่ปุ้น เดินตางไป ตางมัน กุ่นมันแบกขวางเนี่ย ตั้งไอ้มัน มันยกร่อง ฟักทองแตงไทย สาวๆ หน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะ ใครล่ะ ที่จะไม่น่าน้อยใจ มันน้อยใจ น้อยใจ แม่งยังหูห้อง ออก อึ่งกะ มันได้ยินเสียงเพลง <coughs> มันก็ไก๋กูนี่ เดิน เดี๋ยวลัดป่าไถนี่ ไปบนมัน ไก่ นก นกกระทัว หัวหงอก จะบอกให้ มัน ให้ของนึก ยังบ่ได้ตัดหญ้าเตี้ย หญ้ามาหญ้ามาฮู้ปีนี้ <coughs> นี่ก็บ่ได้หยอดเตี้ย แล้วก็ โอ้ จะทำยังไงกันดีเนี่ย หญ้าบ่ใค่ต๋าย เดินขึ้นดอยก็จะหน่อย เดินขึ้นดอยขึ้นเขา โอ้ เห็ดห้าออกนี่วันนั้น <coughs> ในดอกเดียว เลยแก๋งใส่หน่อไม้ฮกกับแก๋งใส่หน่อไม้ซางเนี่ย ก็เปิงอันละก็ฮู้เนาะ ออกแล้วนี่ข้าวโพดนี่ ก่ำลังแตงหนามคา ออกแล้ว ออกแล้ว นี่ ดินแน่นกะถม ก้อนใหญ่ถมบ่ค่อยออก อืดๆ หิวๆ หิวๆ อืดๆ <coughs> ตกหน่อยเดียวฝนหยุดเปีย พายุมันบ่เข้า พายุพะยำ หลังขึ้นมาถึงห้างนี่ เอาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่อี้ก่อนเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย